เถื่อนพยัคฆ์นาคราชัน ประพันธ์โดย นอนินการ บทที่สาม เขาเดินทางมาได้ราวสองชั่วยามแสงแดดเริ่มแรงกล้าขึ้นเหงื่อไหลโซมกายแต่เขายังคงก้าวต่อไปไม่หยุดยั้ง จนกระทั่งมาถึงช่องเขาแคบๆแห่งหนึ่งที่สองฟากฝั่งเป็นหน้าผาหินสูงชันมีต้นไม้และเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมรกทึบ มันเป็นเส้นทางลัดที่สามารถย่นระยะทางได้มากแต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นทำเลที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการซุ่มโจมตีและสัญชาตญาณของทองเจือก็กรีดร้องเตือนภัยขึ้นมาอย่างรุนแรงเขาวางร่างดอกเตอร์วิเวกลงกับพื้นอย่างแผ่วเบา มือขวาของเขากุมด้ามมีดหมอที่เหน็บไว้ข้างเอวโดยอัตโนมัติ ดวงตาคมกริบกวาดมองไปรอบตัวอย่างระแวดระวัง บรรยากาศรอบกายเงียบสงัดผิดปกติ เงียบเกินไป ออกมา ทองเจือตวาดเสียงกร้าวกองสะท้อนไปทั่วช่องเขา ข้ารู้ว่าพวกแกซ่อนตัวอยู่แถวนี้ ความเงียบคือคำตอบแต่แล้วเสียงหัวเราะห้าวๆอันน่ารังเกียจก็ดังขึ้นจากบนชะง่อนหินเหนือศีรษะของเขา ฮะ สมแล้วที่เป็นพรานทองเจือ จมูกไวยิ่งกว่าหมาในเสียอีก สิ้นเสียงนั้นร่างชายฉกรรจ์ห้าคนก็ปรากฏตัวพวกมันกระโดดลงมาจากชะง่อนหินและพุ่มไม้รอบๆเข้ามาล้อมกรอบทองเจือและร่างดอกเตอร์วิเวกเอาไว้ในวงล้อมทันที ชายทุกคนแต่งกายซอมซ่อโดยเสื้อผ้าเก่าขาดแต่ในมือพวกมันกลับถืออาวุธครบครันทั้งมีดพระดาบยาวและปืนแก๊ปแบบไทยประดิษฐ์แววตาของพวกมันเต็มไปด้วยความกระหายเลือดและความโหดเหี้ยม นี่คือแววตาของโจรป่าโดยแท้ ชายผู้เป็นหัวหน้าซึ่งมีรอยบากยาวพาดดวงตาซ้ายก้าวออกมาข้างหน้า มันมีรูปร่างสูงใหญ่กว่าใครเพื่อนและมองมายังทองเจือด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน ไอ้เสือคำ ทองเจือเอ่ยชื่อออกมา นึกไม่ถึงเลยว่าต้องมาเจอแกที่นี่ ข้าสิต้องพูดคำนั้น <laughs> ข้าได้ข่าวว่าแกรับงานนำทางให้กับไอ้คุณหลวงในเมืองเข้าป่ามา ไม่นึกเลยว่าจะโชคดีได้เจอแกที่นี่ ส่งข้าวของเงินทองและปืนกระบอกนั้นมาให้หมด แล้วข้าอาจจะไว้ชีวิตแกกับเจ้านายแกก็ได้ ทองเจือมองหน้าพวกมันทีละคนอย่างใจเย็นเขากำลังประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็วพวกมันมีปืนอยู่สองกระบอกในขณะที่เขาอยู่ตามลำพังกับคนป่วยไร้สติ สถานการณ์เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด ข้าไม่มีเงินทองติดตัวมากนักหรอกมีเพียงเสบียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอาไปเถอะแล้วแยกย้ายกันไป อย่ามาเล่นลิ้นกับข้า ไอ้เสือคำตวัดลั่น ข้ารู้จักแกดีพรานมือดีอย่างแกรับงานเข้าป่าลึกขนาดนี้ ค่าจ้างต้องไม่ธรรมดาแน่ ค้นตัวมัน โจรสองคนเดินย่างสามขุมเข้ามาหาทองเจือทันทีแต่พรานหนุ่มยังคงยืนนิ่งไม่ไหวติง เขากำลังรอจังหวะ และตอนนั้นเองโจรคนหนึ่งที่เดินเข้าไปค้นย่ามของดอกเตอร์วิเวกก็ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น โหหัวหน้าดูนี่สิ มันชูย่ามของทองเจือที่เขาเผลอวางไว้ข้างๆดอกเตอร์วิเวกด้วยความซุ่มซ่ามของมันหอกพยัญที่อยู่ข้างในพลันหลุดร่วงลงมากระแทกกับพื้นดินกระเด็นไปที่เท้าทองเจือพอดี พลึบ พลายันคลี่ออกและเกล็ดแก้วมณีก็ปรากฏสู่สายตาโจรทั้งห้า วินาทีที่มันปรากฏตัวแสงอาทิตย์ก็สาดส่องมาต้องผิวเกล็ดพอดีเกิดเป็นประกายรุ้งเจิดจ้าบาดตาสาดส่องไปทั่วช่องเขาแคบๆนั้นจนสว่างวาบไปชั่วขณะ โจรทั้งห้าถึงกับตาพร่าไปชั่วครู่พวกมันยกมือขึ้นมาบังตาด้วยความตกใจ แต่เมื่อแสงนั้นจางลงและพวกมันมองเห็นที่มาของแสงนั้นได้ชัดเจน แววตาพวกมันก็เปลี่ยนไป เฮ้ยนั่นมันอะไรวะ โจรคนหนึ่งพึมพำเสียงสั่น แก้วแก้วแง่แง่ต้องเป็นแก้ววิเศษแน่ๆ อีกคนเสริม อายเสือคำจ้องมองเกล็ดแก้วมณีนั้นตาไม่กระพริบ น้ำลายของมันสอออกมาข้างแก้ม มันเคยได้ยินเรื่องเล่าของขุมทรัพย์ในตำนาน ของวิเศษที่ซ่อนอยู่ในป่าลึกแต่มันไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นกับตาตัวเองของชิ้นนี้หากเอาไปขายในเมืองมันจะได้ใช้ชีวิตอย่างราชาไปทั้งชาติ บรรยากาศพลันเปลี่ยนแปลงไปในทันทีความตึงเครียดพุ่งขึ้นสูงจนแทบระเบิด ทองเจือรู้ดีว่าการเจรจาสิ้นสุดลงแล้ว เขาไม่มีวันยอมให้มันไปตกในมือคนชั่วช้าสามัญเหล่านี้เด็ดขาด ขณะที่โจรทุกคนกำลังมองเกล็ดพญานาคาด้วยความสนใจทองเจือก็ตะโกนพลางชี้มือไปด้านข้าง เฮ้ยเสือ เมื่อโจรหันไปตามมือที่ชี้ร่างของเขาก็พลันทะยานพุ่งไปข้างหน้ามันไม่ใช่การพุ่งใส่หัวหน้าโจรแต่การพุ่งไปยังจุดที่เกล็ดแก้วมณีตกอยู่และเมื่อพวกโจรรู้ตัวว่าถูกหลอกก็โมโห ฆ่ามัน ไอเสือคำตะโกนลั่นป่า เสียงปืนแก๊ปดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นพร้อมกันสองนัดแต่ทองเจือผู้ซึ่งคาดการไว้อยู่แล้วได้ทิ้งตัวลงกับพื้นแล้วกลิ้งหลบไปด้านข้างอย่างฉิวเฉียด กระสุนตะกั่วพุ่งเฉี่ยวร่างเข้าไปเจาะเข้ากับหน้าผาหิน จนเกิดเป็นประกายไฟ ในจังหวะที่กลิ้งตัวนั้นเองมือของเขาก็คว้าหมักเข้าที่เกล็ดแก้วมณีและย่ามเขาได้สำเร็จ และตอนนั้นโจรคนหนึ่งที่ถือพร้าววิ่งเข้ามาหมายจะฟันก็ถูกทองเจือที่เพิ่งลุกขึ้นตวัดมีดหมอในมือสวนไปอย่างรวดเร็ว คมมีดอาบด้วยอาคมกรีดผ่าต้นแขนของมันเป็นทางยาวเลือดสาดกระเซ็นมันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและทรุดลงไปกับพื้นทันที ล้อมมันล้อมมันอย่าให้หนี ไอเสือตะคอกสั่งลูกน้องอย่างบ้าคลั่ง ดาบยาวของโจรอีกคนฟาดฟันลงมาเป็นประกายวูบวาบแต่ทองเจือก็สามารถใช้มีดหมอรับไว้ได้ทัน เขาออกแรงบิดข้อมือเพียงเล็กน้อยดาบโจรก็หลุดกระเด็นจากมือก่อนที่มันจะทันตั้งตัวส้นเท้าของพรานหนุ่มก็ฟาดเข้าที่ชายโครงมันอย่างจังจนร่างปลิวไปกระแทกกับผนังหินและแน่นิ่งไป บัดนี้เหลือเพียงเขากับไอ้เสือและโจรอีกคนที่กำลังบรรจุปืนใหม่อย่างลนลาน แกแน่กว่าที่ข้าคิด ไอ้เสือคำรามมันโยนปืนตัวเองทิ้งและชักดาบเล่มใหญ่ที่เหน็บข้างหลังออกมา ดวงตามันจ้องเขม็งที่ทองเจือราวกับเสือ แต่แกมีแค่สองมือจะป้องกันของวิเศษนั่นไปได้สักกี่น้ำ พูดจบมันก็พุ่งเข้าใส่ทองเจือขณะเดียวกันโจรอีกคนที่บรรจุกระสุนเสร็จก็ยกปืนขึ้นเล็งมาที่เขา สถานการณ์ในช่องเขามรณะบัดนี้ตึงเครียดถึงขีดสุด ทองเจือยืนสงบนิ่งอยู่ใจกลางวงล้อมแห่งความตาย ด้านหนึ่งคือไอเสือดำหัวหน้าโจรป่าร่างยักษ์ที่กวัดแกว่งดาบยาวในมือด้วยความบ้าคลั่งอีกด้านคือสมุนของมันที่กำลังประทับปืนแก๊ปขึ้นเล็งอย่างสั่นเทาปลายกระบอกปืนนั้นส่ายไปมาเล็กน้อยบ่งบอกถึงความลังเลและความตื่นตระหนกที่อยู่ภายในใจของมัน ทองเจือหายใจเข้าลึก ช้าและยาว สรรพเสียงรอบกายพลันเงียบสงัดลงในห้วงสำนึกของเขา เขามองเห็นการเคลื่อนไหวของศัตรูมองเห็นประกายความโลภในดวงตาของอ้ายเสือดำและมองเห็นหยาดเหงื่อที่ไหลซึมออกมาจากขมับของไอ้มือปืน ยิงสิวะรอพ่อมึงมาตัดริบบิ้นเหรอ ไอ้เสือคำตะโกนใส่ลูกน้องมันอย่างหัวเสีย ไอ้มือปืนสะดุ้งสุดตัวมันพยายามจะเหนี่ยวไกปืนแต่ในเสี้ยววินาทีนั้น ทองเจือดีดตัวลงต่ำพร้อมกับใช้มือขวากวาดเอาดินทรายและเศษกรวดบริเวณนั้นขึ้นมาเต็มมือก่อนสาดใส่ใบหน้าไอ้มือปืนอย่างจัง ไอ้อะไรวะเนี่ย มือปืนร้องด้วยความเจ็บปวดและตกใจมันยกมือขึ้นขยี้ตาทั้งสองข้างอย่างทุรนทุรายสัญชาตญาณทำให้มันเผลอลั่นไกออกไป เสียงปืนดังก้องหุบเขาแต่กระสุนตะกั่วที่พุ่งออกจากปากกระบอกนั้นกลับไร้ทิศทางโดยสิ้นเชิงมันไม่ได้พุ่งไปทางทองเจือแต่กลับพุ่งแฉลบเข้าผนังหินผาด้านข้างเกิดเป็นเสียงดังแคร้งและกระดองกลับมา กระสุนลูกนั้นพุ่งเฉียดใบหูมือปืนไปอย่างหวุดหวิดความร้อนและแรงลมของมันทำให้มันถึงกับผงะหงายหลังด้วยความตกใจสุดขีด มันทิ้งปืนแก๊ปในมือลงกับพื้นราวกับเป็นของร้อนก่อนวิ่งแจ้นไปหลบหลังก้อนหินใหญ่ตัวสั่นงันงกไม่กล้าโผล่หน้าออกมาอีก ไอเสือดำตอนนี้หัวเสียมันไม่มีเวลาจะไปสนใจลูกน้องที่ขวัญหนีดีฟอเพราะบัดนี้ทองเจือได้พุ่งเข้าประชิดมันแล้ว เสียงโลหะกระทบกันดังกระชั้นถี่มีดหมอเล่มสั้นในมือทองเจือปะทะกับดาบยาวของอ้ายเสือดำอย่างดุเดือด ทองเจือไม่ได้ใช้พละกำลังเข้าสู้โดยตรงแต่ใช้ความเร็วและความคล่องแคล่วให้เป็นประโยชน์ น้อยแน่ไอ้ลิงป่า ไอ้เสือดำคำรามด้วยความโกรธมันเร่งเพลงดาบให้เร็วและรุนแรงขึ้นหวังจะใช้พละกำลังที่เหนือกว่าบทขยี้พรานหนุ่มให้จมดินแต่ยิ่งสู้มันก็ยิ่งเหนื่อยหอบ ในขณะที่ทองเจือยังคงสงบนิ่งและรักษาจังหวะของตัวเองไว้อย่างมั่นคง การต่อสู้ดำเนินไปยังไม่มีใครยอมใครทั้งคู่เคลื่อนที่ไปทั่วบริเวณช่องเขาแคบๆนั้นจนกระทั่งอ้ายเสือคำถอยหลังไปจนเกือบจะเหยียบเข้ากับร่างของดอกเตอร์วิเวกที่ยังคงนอนสลบไสลไม่ได้สติ เกะกะเว้ย มันตวาดและเงื้อดาบหมายฟันลงไปที่ร่างนั้นเพื่อระบายอารมณ์แต่ทองเจือไวกว่าเขากระโจนเข้าขวางไว้พร้อมกับตวาดเสียงดังลั่น ไอ้ชั่วอย่าแตะคนไม่มีทางสู้ ในจังหวะที่ทั้งคู่กำลังจดจ้องจะเข้าห้ำหั่นกันอีกครั้ง เสียงละเมอที่แหบพร่าก็ดังมาจากร่างที่นอนอยู่บนพื้น สมมุติฐาน ยังไม่ได้รับการยืนยัน ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน สูงเกินไป ทั้งทองเจือและอ้ายเสือคำถึงกับชะงักไปครู่ทั้งสองหันไปมองร่างดอกเตอร์วิเวกเป็นตาเดียวด้วยความงุนงง มัน มันพูดเรื่องอะไรวะ เสือดำเอ่ยมาอย่างไม่เข้าใจทองเจือแทบหลุดหัวเราะออกมาเขารู้ดีว่านี่คืออาการละเมอของคนป่วยแต่สำหรับโจรป่าที่ไม่เคยได้ยินศัพท์พวกนี้มาก่อนมันฟังดูเหมือนคาถาประหลาดประหลาดแต่เขาก็ไม่ปล่อยให้โอกาสทองนี้หลุดลอยไป คาถาบรรพบุรุษของเจ้านายข้าเอง ท่านกำลังเรียกผีป่าให้มาช่วย ถ้าแกยังไม่หยุดวิญญาณของแกจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆตอแหล ไอเสือคำตวัดกลับแต่น้ำเสียงของมันกลับแฝงไว้ด้วยความลังเลอย่างเห็นได้ชัด มันชำเลืองมองหน้าร่างดอกเตอร์วิเวกด้วยแววตาหวาดระแวง และจังหวะที่มันลังเลอยู่นั่นเองทองเจือทิ้งตัวลงต่ำอย่างรวดเร็วมีดหมอในมือไม่ได้แทงไปข้างหน้าแต่กลับตวัดเข้าที่ข้อเท้าของไอ้เสือคำอย่างแม่นยำ อ้อย โจรป่าร่างยักษ์เสียหลักทันทีร่างใหญ่โตของมันงนเงียนไปข้างหน้าอย่างควบคุมไม่ได้และทองเจือก็อาศัยจังหวะนั้นกระแทกไหล่เข้าไปที่กลางลำตัวของมันอย่างเต็มแรง ร่างไอ้เสือคำล้มลงไปกองกับพื้นอย่างหมดท่าดาบยาวหลุดกระเด็นจากมือไปไกลหลายวาและก่อนที่มันจะทันตั้งตัวปลายมีดหมออันเย็นเยียบของทองเจือก็มาจ่ออยู่ที่ลำคอหอยของมันเป็นที่เรียบร้อย การต่อสู้ได้สิ้นสุดลงแล้ว ไอ้เสือคำนอนหอบหายใจอย่างหนักดวงตาของมันยังคงแดงก่ำแต่บัดนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความโลภอีกต่อไป มันมีแต่ความพ่ายแพ้และความกลัวตาย ข้ายอมแล้วข้ายอมแล้วอย่าฆ่าข้าเลย ทองเจือมองหน้ามันนิ่งๆก่อนจะใช้ด้ามมีดกระแทกเข้าที่ท้ายทอยมันอย่างแรง ร่างไอเสือดำกระตุกเกร็งและแน่นิ่งไปในที่สุด พรานหนุ่มถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยอ่อนเขาลุกขึ้นยืนแล้วกวาดตามองผลงานตัวเอง โจรหลายคนนอนเกลื่อนอยู่ที่พื้นแต่มีคนหนึ่งซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินด้วยความขวัญเสีย ออกมาได้แล้ว ทองเจือพูดเสียงเรียบ มันจบแล้ว ไอ้ขี้ขลาดคนนั้นค่อยๆโผล่หน้ามาจากที่ซ่อนไม่เห็นว่าหัวหน้ามันนอนแน่นิ่งไปแล้วมันก็รีบหมอบคลานออกมายกมือไหว้ปลกปลก ข้าผิดไปแล้วขอรับนายท่านได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิดข้าถูกบังคับมาจริงๆนะ ทองเจือส่ายหน้าอย่างระอาใจเขามองไปยังโจรอีกคนที่นอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ไม่ไกลก่อนจะเดินไปหยิบย่ามของตัวเองขึ้นมาเขาล้วงไปในย่ามและหยิบเอาสมุนไพรสำหรับห้ามเลือดและสมานแผลออกมาสองสามอย่างก่อนโยนไปให้โจรที่บาดเจ็บ เอาไปใส่แผลซะแล้วพากันไสหัวไปให้พ้นจากป่าแถบนี้ ส่วนหัวหน้าของพวกแกกับไอคนนี้ เขาชี้ไปยังคนทั้งสอง ข้าจะมัดพวกมันไว้ตรงนี้ถ้าพวกแกยังมีความเป็นคนอยู่ก็กลับมาช่วยมันทีหลังก็แล้วกัน แต่ถ้าข้ากลับมาเจอพวกแกในเขตดงหลวงอีกครั้ง ข้าไม่รับรองความปลอดภัยของพวกแกอีกต่อไป พูดจบเขาก็ไม่รอช้าเดินไปฉีกเถาวัลย์ที่เหนียวที่สุดมาจัดการมัดโจรที่สลบอยู่สองคนอย่างแน่นหนาก่อนเดินกลับไปหาดอกเตอร์วิเวกประคองศีรษะขึ้นมาหนุนกับย่ามอย่างแผ่วเบา เขาเก็บเกล็ดแก้วมณีที่บัดนี้เปิดเปื้อนดินทรายขึ้นมาอีกครั้งใช้ชายเสื้อตัวเองเช็ดมันอย่างทนุถนอม ก่อนห่อมันด้วยผ้ายันแล้วเก็บเข้าที่อย่างดีดังเดิม แสงตะวันยามบ่ายเริ่มทอประกายสีทองอ่อนลงบ่งบอกว่าวันเวลาอันยาวนานและแสนสาหัสกำลังจะคล้อยเคลื่อนสู่ราตรีกาลในช่องเขาแคบๆนั้นบัดนี้เหลือเพียงความเงียบงันที่เข้ามาแทนที่ความโหวกเวกและเสียงกระทบของโลหะเมื่อครู่ใหญ่ หลังสำรวจชีพจรดร.วิเวกอีกครั้งจนแน่ใจว่ายังคงเป็นปกติเขาก็ตัดสินใจแบกร่างนั้นขึ้นบ่าอีกครั้งแม้จะหนักหนาสาหัสแต่ความรับผิดชอบในฐานะผู้นำทางและผู้ดูแลปกป้องทำให้เขาต้องก้าวต่อไป เขาเดินออกจากช่องเขามรณะนั่นมุ่งหน้าลึกเข้าไปในป่าอีกเล็กน้อยโดยใช้สัญชาตญาณและความรู้ที่สั่งสมมาทั้งชีวิตในการมองหาทำเลที่เหมาะสม และเขาก็พบมัน โพรงถ้ำขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านเถาวัลย์หนาทึบ ปากถ้ำหันหน้ารับลมและมีชะง่อนหินยื่นออกมาเป็นกันสาดตามธรรมชาติ ผืนถ้ำแห้งสนิทและมีความลาดเอียงเล็กน้อยเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเป็นที่พักพิงชั่วคราว ทองเจือวางร่างดร.วิเวกลงอย่างนุ่มนวลที่สุดก่อนจะเริ่มลงมือทำงานอย่างคล่องแคล่วเขาออกไปหาฟืนแห้งเก็บสมุนไพรบางชนิดที่ใช้ไล่แมลงและอสรพิษกลับมาด้วย และในเวลาไม่นานกองไฟเล็กๆก็ถูกจุดขึ้นที่บริเวณปากถ้ำเปลวไฟสีส้มเต้นระริกขับไล่ความหนาวเย็นและความมืดที่เริ่มคืบคลานเข้ามา พร้อมกับสร้างขอบเขตความปลอดภัยขึ้นมาในใจกลางของผืนป่าอันกว้างใหญ่ ขณะที่เขากำลังย่างเนื้อไก่ป่าแห้งที่พกติดตัวมาเป็นเสบียงอยู่นั้นเปลือกตาอันหนักอึ้งของดร.วิเวกก็ค่อยๆปรือเปิดขึ้นอย่างยากเย็นสิ่งแรกที่นักวิทยาศาสตร์เห็นคือเพดานถ้ำตะคุ่มตะคุ่มที่มีไฟวูบวาบสะท้อนอยู่ ความทรงจำสุดท้ายของเขาคือภาพอันยิ่งใหญ่เกินจินตนาการของเศียรพญานาคาที่ผงาดขึ้นมาใจกลางบึง และทุกอย่างก็ดับวูบไป ที่นี่ที่ไหน เขาเปล่งเสียงแหบพร่าออกมาลำคอคงแห้งผากทองเจือรีบหันมาทันทีเขาวางเนื้อย่างลงและหยิบกระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุน้ำสะอาดส่งไปให้ ค่อยๆจิบนะด็อกเตอร์คุณสลบไปนานหลายชั่วโมง ดอกเตอร์วิเวกรับกระบอกน้ำมาดื่มอย่างกระหายความเย็นของน้ำช่วยให้สติเขากลับมาแจ่มชัดขึ้นทีละน้อยเขามองไปรอบๆกองไฟโพรงถ้ำและใบหน้าอันสุขุมของทองเจือ เกิดอะไรขึ้นทองเจือ เขายันกายลุกขึ้นนั่งช้าๆรู้สึกปวดเมื่อยไปทั่วร่าง ผม ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหม เรื่องที่บึงนั่นน่ะ ทองเจือมองไปในดวงตานายจ้างเขาอย่างตรงไปตรงมา มันไม่ใช่ความฝันหรอกครับด็อกเตอร์ คำตอบสั้นๆนั้นหนักแน่นราวกับค้อนปอนที่ทุบลงมาใจกลางด็อกเตอร์วิเวก เขานั่งนิ่งไปชั่วอึดใจสมองที่เคยเต็มไปด้วยตรรกะและเหตุผลพยายามประมวลผลความจริงที่ขัดแย้งกับทุกสิ่งที่เขาเคยเรียนรู้ แต่ มันเป็นไปไม่ได้ ตามหลักชีววิทยาสิ่งมีชีวิตขนาดนั้น ป่านนี้ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ตำราด็อกเตอร์ไม่มีเขียนไว้หรอกครับ ทองเจือพูดชัดขึ้นอย่างนุ่มนวล และหลังจากที่คุณสลบไป เรื่องมันก็ไม่จบแค่นั้น จากนั้นทองเจือก็เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง เรื่องของการเผชิญหน้ากับอ้ายเสือคำและพวกโจรป่าการต่อสู้อันดุเดือดและไหวพริบที่เขาใช้ในการเอาชนะพวกมัน ดร.วิเวกฟังอย่างเงียบงันใบหน้าเขาซีดเผือดเมื่อนึกถึงอันตรายที่เพิ่งผ่านพ้น พวกมัน พวกมันต้องการอะไร ตอนแรกก็ต้องการแค่ทรัพย์สินธรรมดา ทองเจือตอบ แต่พอพวกมันเห็นสิ่งนี้เข้าความโลภก็ยิ่งปะทุขึ้น พูดจบทองเจือก็ล้วงเข้าไปในย่ามเขาอย่างระมัดระวังและคลี่ห่อผ้ายันนั้นออกช้าๆ แสงสว่างอันนุ่มนวลและอบอุ่นได้สาดส่องมาจากห่อผ้านั้นขับไล่เงาไม้ที่เต้นระริกอยู่รอบกองไฟให้ถอยห่างออกไป ดร.วิเวกหรี่ตาลงเล็กน้อยเพื่อปรับสายตาแล้วเมื่อเขามองเห็นสิ่งที่อยู่ในมือทองเจือได้ชัดเจนเขาก็ถึงกลับลืมหายใจไปชั่วขณะ มันคือเกล็ดแก้วมณีที่บัดนี้ได้รับการทำความสะอาดจนหมดจดแล้ว มันทอประกายรุ้งริบระยับในแสงไฟยามค่ำคืนอย่างน่าอัศจรรย์มันคือประกายแสงอันบริสุทธิ์ที่ไม่ได้เกิดจากการสะท้อนแสงภายนอกแต่เป็นรัศมีที่เปล่งออกมาจากเนื้อในของมันเอง ดร.วิเวกผู้เป็นนักธรณีวิทยาโดยสายเลือดรู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่อัญมณีชนิดใดๆที่เขารู้จัก มันไม่ใช่เพชรไม่ใช่ไพลินไม่ใช่มรกตมันคือธาตุชนิดใหม่คือสสารที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ทางเคมีที่มนุษย์เคยค้นพบ มันคือหลักฐานที่จับต้องได้ มันคือข้อพิสูจน์ความจริงของบึงแห่งนั้น คุณพระช่วย เขารำพึงออกมาอย่างเลื่อนลอยจากนั้นก็ยื่นมืออันสั่นเทาไปสัมผัสแต่ก็ชักกลับมาราวกับกลัวมันจะมลายหายไป ทองเจือเห็นเช่นนั้นจึงค่อยๆวางเกล็ดแก้วมณีลงบนก้อนหินเรียบๆที่อยู่ระหว่างคนทั้งสอง องค์พญานาคราชท่านประทานให้ไว้เป็นเครื่องยืนยัน ดอกเตอร์วิเวกจงมองเกล็ดนั้นนิ่งนานราวกับต้องมนต์สะกด แล้ว ตัวที่ทำร้ายวัวควายชาวบ้านล่ะ ใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า นี่คือคำถามที่ทองเจือรอคอยอยู่เขาส่ายหน้าช้าๆไม่ใช่ครับ จากนั้นเขาก็อธิบายข้อสันนิษฐานของเขาเกี่ยวกับความแตกต่างของเกล็ดที่พบสองชิ้น เกล็ดมณีที่เปี่ยมไปด้วยบารมีกับเกล็ดสีดำทึบที่แฝงด้วยไอสังหาร เขาอธิบายถึงทฤษฎีนาคเกเรที่อาจเป็นบริวารนาคชั้นผู้น้อยที่ดุร้ายและกำลังสร้างอาณาเขตตนอยู่ใกล้กับถิ่นที่อยู่มนุษย์ ภารกิจของเรายังไม่จบครับด็อกเตอร์ การมาที่นี่ทำให้เรารู้ความจริงแต่ภัยที่แท้จริงของบ้านดงหลวงยังคงอยู่ ผมตั้งใจว่าต้องจัดการมันให้สิ้นซากก่อนที่มันจะทำร้ายใครไปมากกว่านี้ ดอกเตอร์วิเวกเงยหน้ามองสบตาพรานป่าผู้เป็นทั้งลูกจ้างและผู้ช่วยชีวิตเขา ความรู้สึกบางอย่างได้ก่อตัวขึ้นในใจของนักวิทยาศาสตร์วัยกลางคน มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกขอบคุณแต่กลับเป็นความรู้สึกเคารพอย่างสุดซึ้งและความปรารถนาที่จะเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจนี้ ผมจะไปกับคน ดอกเตอร์วิเวกพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงนายจ้างที่ออกคำสั่งแต่เป็นเสียงของสหายร่วมทาง ผมอาจจะช่วยสู้รบปรบมือไม่ได้แต่ผมอาจพอช่วยสังเกตหรือทำอะไรบางอย่างที่มีประโยชน์ได้บ้างและที่สำคัญ ผมอยากจะเห็นเรื่องนี้จบลงด้วยตาผมเอง ทองเจือยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกของวันมันเป็นรอยยิ้มบางๆที่มุมปากแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ผมรู้ว่าด็อกเตอร์ต้องพูดแบบนี้ พันธสัญญาฉบับใหม่ได้ถูกก่อตั้งขึ้นในเงาของโพรงถ้ำแห่งนั้นโดยไม่ต้องมีลายลักษณ์อักษรใดๆ เป้าหมายตอนนี้มีเป้าหมายเดียว การล่านาคเกเรตนนั้น คืนนั้นทั้งสองผลัดกันเฝ้ายามท่ามกลางเสียงหรีดเร่งเรไรและเสียงคำรามของสัตว์ป่าที่ดังแว่วมาแต่ไกลในใจของทองเจือเต็มไปด้วยการวางแผนสำหรับวันรุ่งขึ้นเขาจะเริ่มแกะรอยจากตรงไหนจุดอ่อนของนาคคืออะไรและจะรับมือมันได้อย่างไร ส่วนในใจดอกเตอร์วิเวกนั้นโลกใบเก่าเขาได้ตายไปแล้ว บัดนี้โลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและน่าอัศจรรย์ใจเพิ่งเริ่มต้นขึ้น แสงแรกอรุณของวันใหม่ได้สาดส่องเป็นลำแสงสีทองที่ปลุกชีวิตในพงไพรให้ตื่นขึ้นจากนิทราอันยาวนานดอกเตอร์วิเวกตื่นขึ้นมาก่อนเขาไม่ได้หลับไหลไปเพราะความอ่อนเพลียแต่จิตใจของเขากลับตื่นตัวและทำงานอย่างหนักตลอดทั้งคืนเขานั่งมองเกล็ดแก้วมณีที่วางอยู่บนแผ่นหินข้างกองไฟที่มอดดับ ในความสว่างสลัวของยามเช้ามันยังคงทอประกายแสงสีรุ้งอันนุ่มนวลออกมา เมื่อทองเจือลืมตาขึ้นเขาก็เห็นแววตาที่เปลี่ยนไปของนายจ้างตนเอง ความหยิ่งทะนงและกังขาที่เคยมีบัดนี้มลายหายไป เหลือเพียงแววตานักเรียนผู้กระหายใคร่รู้และความมุ่งมั่นอันเงียบขรึมที่สะท้อนออกมาอย่างชัดเจน เราจะเริ่มจากตรงไหน ดอกเตอร์วิเวกเอ่ยถาม ทองเจือไม่ได้ตอบทันทีเขาเดินไปที่ปากถ้ำสูดอากาศยามเช้าอันบริสุทธิ์เข้าเต็มปอดก่อนหันกลับมามองนายจ้างเขาและเกล็ดแก้วมณีที่วางอยู่ เราคงตามหามันไม่ได้ครับด็อกเตอร์แต่เราจะใช้สิ่งนี้นำทางให้เรา พรานหนุ่มหยิบเกล็ดแก้วมณีขึ้นมาประคองไว้ในสองมืออย่างนอบน้อมเขายืนสงบนิ่งหลับตาลงและทำสมาธิให้จิตว่างเปล่าจากความฟุ้งซ่านทั้งปวงเขาเริ่มรวมกระแสจิตทั้งหมดไปที่ของศักดิ์สิทธิ์ในมือระลึกถึงองค์พญานาคราชเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และตั้งจิตอธิษฐานขอบารมีแห่งเกล็ดแก้วมณีนี้ช่วยชี้ทางไปยังสถานที่สถิตของนาคผู้สร้างความเดือดร้อนและความมืดมิดให้ป่าผืนนี้ ชั่วอึดใจต่อมาเกล็ดแก้วมณีในมือทองเจือก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้ส่องแสงสว่างจ้าขึ้นแต่ประกายรุ้งอันอบอุ่นของมันกลับมนแสงลงเล็กน้อยและเริ่มแผ่ไอเย็นเยือกออกมาจางๆ ไอเย็นนั้นไม่ได้พุ่งไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งแต่กลับแผ่ออกมารอบตัวราวกับเตือนว่า ภัยอยู่รอบด้าน แต่แล้วที่ขอบด้านหนึ่งของเกล็ดแสงสีเขียวมรกตได้ดับวูบลงคงเหลือไว้เพียงสีไพลินและอำพันที่ยังคงส่องสว่างอยู่ มันคือการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยที่หากไม่สังเกตอย่างตั้งใจก็จะไม่มีวันมองเห็นสำหรับทองเจือแล้วมันคือเข็มทิศที่ชัดเจนที่สุด ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เขาเอ่ยขึ้นพร้อมกับลืมตาแววตาเขาคมกล้าราวกับพญาเหยี่ยว มันอยู่ทางนั้น ทั้งสองไม่รอช้าเก็บสัมภาระที่จำเป็นและดับร่องรอยการพักแรมจนหมดสิ้น ก่อนออกเดินทางตามทิศที่ชี้แนะไว้ การเดินทางครั้งนี้แตกต่างจากเดิมทองเจือไม่ได้มุ่งหาเส้นทางที่เร็วที่สุดแต่กลับเคลื่อนที่อย่างช้าๆและเงียบเชียบ สติสัมปชัญญะทั้งหมดถูกใช้งานอย่างเต็มพิกัดเขาสังเกตทุกการเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทุกอย่างทุกเสียงที่ผิดปกติและทุกกลิ่นที่ไม่คุ้นเคย ดอกเตอร์วิเวกตามหลังไปอย่างเงียบเชียบที่สุดเท่าที่คนเมืองอย่างเขาจะทำได้ เขากลายเป็นผู้สังเกตการโดยสมบูรณ์คอยจดจำทุกสิ่งที่ทองเจือชี้ให้ดูและพยายามเข้าใจในภาษาของผืนป่าที่เขาไม่เคยรู้จัก